สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ตี้ <coughs> เส้นถนนก๋างเวียงนะครับ ซึ่งผมก่ำลังจะเลี้ยวขวา มาเส้นตางเลี่ยงเมืองนะครับ ซึ่งจะตรงไปแถวโซน แถวน้ำลัดนะครับ แถวโซนน้ำลัดนะ โซนนี้ก็เป๋นอีก ถนนเส้นนี้มันเป๋นเส้นนึ่งนะครับ เป๋นเส้นตี้เลี่ยงเมืองก่อนนะครับ นะฮะ ใผบ่อยากอ้อมเข้าในเมืองก็อ้อมไปตางนี้ห้างก็เข้าตางนี้ได้นะครับ นะ อันนี้คือบ้านป่าตึงนะครับ ริมกกนะครับ ป่าตึงริมกก แต่ป่าตึงเจียงฮายเยอะครับ บ้านผมก็บ้านป่าตึงเหมือนกั๋น แต่ผมป่าตึงสันทรายนะครับ อันนี้ป่าตึงริมกกนะครับ ผมเกยสั่งของนะครับ สั่งของมาบ้านป่าตึงนี่นะ บ้านป่าตึง แต่บ่สุดท้าย <laughs> บ่ใจ้ครับ อันนี้ถนนก๋าสะลองนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาตางเส้นนี้ เส้นตางไปน้ำลัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะเส้นตางนี้นะ เลาะไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นตางบายพาสตะวันตกเลยนะครับ บายพาสตะวันตกเนี่ย ซึ่งเพิ่งสร้างใหม่บ่กี่ปี๋เนาะ เดี๋ยวผมจะเลาะไปตางปุ้นน่ะ นะ ตางเคหะเจียงฮายนะครับ เอ้ย บ่ใจ้สิ เดี๋ยวบ้านธนารักษ์นะครับ เดี๋ยวอัปเดตถนนตวย เมื่อตี้ผ่านมาน้ำท่วมมันเจอหนักตี้สุดเลยครับ ตี้หมู่บ้านธนารักษ์นะครับ ผมก็เกือบซื้อแล้วครับ <laughs> เกือบซื้อละ มาอันนี้ โอ้ย น้ำท่วม เหมือนเปื้อนๆ ปี้น้องตี้โดนตี้ล่าสุดมานี่ครับ อันนี้คือเส้นถนนก๋าสะลองนะครับ อันนี้ถนนอ้อมเมืองไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้มีเส้นบายพาสแล้วสบายกว่าครับ เดี๋ยวผมจะตรงไปเลยครับ อันนี้คือลัดตางลัดไปตางน้ำลัดนะครับ เส้นตางนี้เป๋นเส้นตางจากนู่นน่ะ ตั้งแต่ร่องเสือเต้นนะครับ จนถึงปุ้นน่ะ แยกวัดห้วยปลากั้งนะครับ ห้วยปลากั้ง นะ ตางตี้เส้นตางในนะครับ หลายๆ คนเนี่ย ถ้าอยู่เจียงฮายตึงเกยผ่านเนี่ยบ่อยครับ เพราะว่าจะเข้าในเมือง เข้ารอบเมืองนะครับ มันเส้นรอบเมือง เหมือนเส้นเลี่ยงเมืองเมื่อก่อนนะฮะ ถ้าบ่รวมบายพาสนะ บายพาส เพราะบายพาสเกิดขึ้นใหม่นะครับ ถ้าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนี่ เส้นตางพวกนี้แหละครับ เส้นตางนี่เนี่ย ส่วนมากก็เป๋นเทปูนหมดนะครับ นี่มันถึงน้ำลัดแล้วนะครับ นี่คือน้ำลัด โฮงเฮียนดังๆ ก็คือโฮงเฮียนสหศาสตร์นะครับ สหศาสตร์เชียงราย นี่ แถวนี้น้ำท่วมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตรงมาตรงนี้นะฮะ เส้นนั้นคือเส้นตางหลักเหมือนกั๋น เนี่ย มาดูอัปเดตเส้นตางนี้พ่องนะครับ เห็นว่าส่วนแล้วคือน้ำท่วมนะครับ ท่วมหนักเลยนะครับ โอ้ อันนี้น้ำมาจากไหนเนี่ย <coughs> หนักจริงครับเส้นนี้นะครับ โดยเฉพาะโครงการบ้านธนารักษ์เนี่ย เส้นตางนี้ถ้าหลักๆ คือชุมชนหมู่บ้านธนารักษ์เนาะ เป๋นโครงการทหารนะครับ แต่ซึ่งหน่วยงานราชการก็สามารถซื้อได้เป๋นราชการนะครับ เมื่อก่อนราคาก็บ้านจั้นเดียวก็ 750,000 สองจั้นก็ 1,800,000 นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ราคาต้องขึ้นแน่นอน แต่ล่าสุดนี่คือน้ำท่วมนี่ก็บ่ฮู้ว่าราคาน่าจะลงอะ เพราะบางคนนี่ เขาดูหนักเลยอะ เกือบมิดบ้านเลยอะ โดยเฉพาะบ้านจั้นเดียวนะครับ อย่างว่าเนาะ เฮาซื้อบ้านเฮาก็บ่กึ๊ดบ่ฝันว่า มันบ่เกยท่วม มันก็เกยมาท่วมเหเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวผมผ่อบ้าน อันนี้เหรอ ท่วมก่อ โอ้ย ท่วมหนักเลยเนี่ย เส้นทางนี้พด ถนนใหม่เลยนะครับ เส้นบายพาสตะวันตกนะครับ เอาว่ามาช่วงก่อนหน้าเนี่ย โอ้ย เส้นทางนี้ก็กว่าจะ เดินทางได้สะดวกนี่ใช้เวลาเมินเหมือนกันนะครับ เจอน้ำท่วมเยอะครับ ขนาดท่วมสูงแล้วนะครับ ยังท่วมเลย นี่บ้านธนารักษ์อยู่ตังหน้าเนี่ย ตังซ้ายเนี่ยครับ นี่ตรงซ้ายตรงนี้ บ้านธนารักษ์กองทัพบกนะฮะ แล้วก็เห็นร้านอาหารร้านหนึ่งร้านดังนะครับ ร้านเดอะสเปกนะฮะ ก็โดนหนักขนาดเลยนะ เป็นร้านที่มุมสวย ใครๆก็ต้องอิจฉานะครับ สวยมากๆเลย วิวก็สวย อะหยังก็สวยหมดทุกอย่าง แต่ผลสุดท้ายเจอน้ำท่วมแบบ โอ้โห เสียหายเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคนคงได้เห็นนะครับ โอ้โห นี่เกลี่ยดินขนาดนัก อันนี้ท่วมหมดเลยนะครับเนี่ย ท่วมหนักเลยเนี่ย กว่าจะฟื้นฟูกันได้ ต้องเคาะดินข้างดู สังเกตข้างตางนะ คุดินเคาะดินทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าจะน่าจะหนักพ่องอะ นี่นะ โอ้โห หนักจริงๆ นี่เฮาหันดูเหมือนสภาพดีอยู่นะครับ แต่พอผมผ่อดูเกษตรกร สวนเกษตรต่างๆ ข้างๆ นี่คือ น้ำท่วมบ่เหลือสักอย่างนะครับ เนี่ย ตังหน้านี่คือเดอะสเปกเนี่ยครับ ที่โดนหนักที่สุดเลย ที่มีน้ำครับ เป็นร้านอาหารที่สวย บรรยากาศดีมากๆ เลย นี่นะฮะ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ผมก็เพิ่งมากิ๋นร้านนี้ประมาณแบบเดือนป๋ายเนี่ยก่ะ ก่อนเส้นตางนี้มาอยู่ในเส้นตางเปลี่ยวนะครับ เอาไงอยู่ในหลืบแล้วอะนะครับ ใผรถบ่ใค่เตียวนะครับ เดี๋ยวนี้เส้นตางนี้ก็รถเริ่มเตียวเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป๋นเส้นตางลัดเข้าในเมืองตวย แล้วก็ตางลัดมาเส้นบายพาสตวยนะครับ นี่นะ โอ้โห นี่นะ ดูเปลี่ยวก่อครับ เมื่อก่อนเปลี่ยวนี่ครับ เดี๋ยวมันสะดวกสบายละนะครับ มันก็เตียวทางง่าย เมื่อก่อนนี่เปลี่ยว ใผบ่กล้าเตียวครับ นี่ตึงบอกว่าสาเหตุตี้มันจ๊า ตี้เขาบ่เข้ามาหื้อมากั๋น เพราะมันเปลี่ยวนะ ปะโถ รถอย่างนี้ รถพลังหนุ่ม รถใหญ่ครับ ปะโถ เกี่ยวกิ่งไม้หมดเลย ผมก็ต้องรักษาระยะห่างครับ ไปกิ่งไม้ตกใส่ผมครับ อ่ะ มันจะมีพอถึงนี่นะฮะ วัด เดี๋ยวผมพูดจื้อวัดอยู่นะ หรือจ๋ำได้ละ แต่ว่าติดแม่น้ำเหมือนกั๋น ก็คือว่าเจอผลกระทบเหมือนกั๋นนะครับ วัดนี้นะ โอ้โห โอ้โห เส้นตางนี่มัน เนี่ย ตรงเนี้ย มุมเนี้ยบ่ค่อยดีครับ นี่คือสถานปฏิบัติธรรมนะครับ สถานปฏิบัติธรรม วัดถ้ำพระนะครับ สำนักสงฆ์ถ้ำพระ นี่นะฮะ โอ้โห เจอน้ำเหมือนกั๋นนะเนี่ย เห็นดินเป๋นกองๆ ครับ <laughs> ก๋ายเป๋นจ้ายละ รถคันนี้ เดี๋ยวผมไปก่อนก็ได้นะครับ <laughs> รถใหญ่ครับ เอ๊ะ โห มันมาตางนี้เปื้อหยังเนี่ย ตางนี้มันน่าจะมีหยังนะ ผมจะค่อยไปก่อนละ ขอไปก่อนนะ เดี๋ยวก็เถิงเส้นตางบายพาสแล้วครับ บายพาสตะวันตกนะครับ เนี่ย แบบว่ารถมาเตียวตังเห็นนักขนาดครับเนี่ย โอ้ คนอย่างพวกนั้นเนี่ย ถึงว่าเส้นตางนี่เสีย เพราะว่ามันรถใหญ่เตียวเนาะ นะฮะ เนี่ย โซนเนี่ยมันจะเส้นตางบ่ค่อยดีนะครับ ตางบ่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยก็ถึงแล้วหมู่บ้านนะครับ ติดถนนใหญ่ เอา เดี๋ยวนี้โซนนี้ก็มีคาเฟ่ใหม่นะครับ คาเฟ่แกะนะครับ เป็นคาเฟ่ออสเตรเลีย ฟาร์มแกะออสเตรเลีย แล้วก็ฟาร์มแกะอาบอนโซ ยามามิสึ นี่นะ ยามามิสึ เนี่ยตรงไปเลยนะครับ ตรงข้ามถนนเลยนะ บ้านป่าอ้อหมู่ 5 นะฮะ แต่ถ้าฟาร์มแกะนี่ก็ยูเทิร์นหนึ่งกำไปตังขวามือนะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับ เส้นตางนี่นะครับ เส้นตางลัด มาเส้นตางบายพาสนะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไปไหนก็รอติดตามแล้วกัน อยากให้ผมไปไหนก็เม้นมาบอกนะครับ